สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะ Coffee Cha Cafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆ เครื่องดื่มต่างๆ จากทางร้านพี่อ้อยนะ มีเมนูเข้าละ
โกโก้ปั่น
อากาศเป็นยังไงพี่อ้อยวันนี้
อากาศร้อนค่ะแต่มีลมก็โอเค
อากาศร้อนแต่มีลมเนาะ โอ้โหวันนี้พี่อ้อยใส่ เสื้อสีชมพูนะเข้ากับ ร่มพี่อ้อยหน้าร้านพอดีเลยนะ
สิ่งอย่าง
<laughs> แมทเข้ากันมากพี่อ้อย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มี ชาเขียว ชาเย็น แล้วก็อะไรนี่พี่อ้อยนมสดละ
นมสด หวานน้อยเย็น ชาเขียว
วันนี้มีลมนะครับ เย็นๆนะฮะ
หวานนมนะคะ
ใส่ให้แบบเต็มๆเลยนะครับ
แล้วก็
อันนี้หนึ่งออเดอร์เดียวใช่ไหมพี่อ้อย
นมสดสตรอเบอรี่ปั่นสตรอเบอรี่นมสดปั่นใช่ค่ะลูกค้ามาสั่งไว้แล้วก็ไป
นี่ อันนี้ตัวหนังสือพี่อ้อยไหม
จ้า
ตัวหนังสือลูกค้าเหรอ
ไม่ค่ะลูกค้า เขียนมา
ตะวันหางสวยเลยตัวหนังสือ
เป็นเขียวปั่นธรรมดาก่อนนะคะ
อันนี้แบบธรรมดาแสดงว่ามีแบบไม่ธรรมดาใช่ไหม
ไม่ธรรมดาก็คือเพิ่มวิป
ชาเขียว อ๋อโอ้วันนี้ได้ดู วิปครีมพี่อ้อย อากาศร้อนๆแบบนี้มันเป็นหน้ามะม่วงออกนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
มะม่วงเปรี้ยวนะพี่อ้อย
พี่อ้อยยำกินเมื่อเช้านี้โอ้ยซี้ดซาดมาก
ใช่ไหม แก้ง่วงได้เนาะ
ยำใส่พริกสดนะทุกคนใส่พริกสดใส่น้ำปลาใส่เกลือนิดหน่อยใส่น้ำตาลนิดหน่อย โอ้ยสดกินเมื่อเช้านี้
อร่อยเลยใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มร้านพี่อ้อยเนาะนี่
ใช่ไหม
<laughs> โฆษณาต่อเลย
คลาย คลายเผ็ดเลยนะเนี่ย
คลายร้อนคลายเผ็ดได้นะครับ
หวานหวานมันๆเนี่ย
จริงแหละช่วงนี้มะม่วงออกเยอะมากนะครับ
สูตรนี้แก้ง่วงได้จริงนะ
ใช่ อ๋อสีเขียวเสร็จ เอ้ยไม่ใช่ ชาเขียวเสร็จแล้วนะครับ นี่จากแก้วจากทางร้านเลยครับนะครับ Coffee Cha Cafe นะ นี่ ด้านหน้าแก้ว
บีบเอาไว้ก่อนชาเขียวเย็น ชาเขียวปั่น โกโก้ปั่นบีบเอา
ต่อไปเป็นชาเขียวปั่นใส่วิปนะครับ วิปครีมพี่อ้อยทำเองเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมจ้าขวดเก่าขวดเดิมเราเลยยังไม่หมด
นี่ <laughs>
ขอร้องว่าตอนนี้ออเดอร์ลูกค้าอย่าเพิ่งมาต่อกันเด้อ สงสารลูกค้าถ้ารอนานเพราะว่ามันร้อนนะคะ ร้อนมาก อันนี้เดี๋ยวรอวีฟนะจ๊ะ นี่ชาเขียวเย็น
คิวพี่อ้อยก็จะ มาเรื่อยๆนะครับ แน่นๆเลยนะครับ ช่วงเช้านี่พี่อ้อยจะขายเป็นพวกกาแฟเนาะพี่อ้อยเนาะออเดอร์กาแฟจะเยอะนะครับ ถ้าสายๆมาก็นี่เลยชาเขียวชาเย็นนมฮอกไกโด นมหมีปั่น นมช็อกโกแลตอะไรต่างๆนะครับจะเยอะมาก
ช่วงนี้ก็จะเป็น เมนูคลายร้อนนะคะช่วงนี้
แล้วก็เมนูนั้นไงพี่อ้อยเมนูเกี่ยวกับโซดาเนาะพี่อ้อยเนาะ เมนูโซดาแบบ บลูฮาวายโซดาอะไรประมาณนี้นะครับ จะค่อนข้างมาเยอะแล้วนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับ หลายๆท่านที่รับชมเรามานานติดตามเรามานานก็จะเห็นกันดีนะครับ ระหว่างแต่ละวันก็จะเมนูไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าวันไหนจะเป็นออเดอร์ยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นความสนุกสนานเนาะนะครับ แต่ละวัน ดูการชงพี่อ้อยเพลินๆ รสชาติชาเขียวชาเย็นร้านพี่อ้อยนี่ก็จะเป็นสูตรเฉพาะนะครับ ที่พี่อ้อย ผสมขึ้นมานะครับ ให้สีที่สวยแล้วก็รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากเลยนะครับ ไม่ใช่นมสดเหรอพี่อ้อย
ไม่ค่ะเป็นโกโก้
อืม เป็น โกโก้นี่เอง เนี่ยผมชอบทายผิดตลอดเลยนะ ผมเลยไม่กล้าแจ้งก่อนว่าเมนูเป็นเมนูอะไร เพราะว่าถ้าเป็นสีขาวมาบางทีผมนึกว่านมสดไง
สงสารตากล้องระแวงนะคะ
ระแวงนะครับระแวงพี่อ้อยทำนี่แหละ
ระแวง ตากล้องระแวงนะ
ผมเลยไม่กล้าแบบว่าพี่อ้อยจะทำนมสดหรือโกโก้ไง นี่สรุปเป็นโกโก้นะครับ แก้วนี้
โกปั่นนี้
แก้วที่เราเห็นแต่แรกว่าเป็นสีขาวพี่อ้อยจะใส่ผงโกโก้ทีหลังนะครับ พี่อ้อยบอกว่าจะให้รสชาติที่ดีแล้วก็ชูกลิ่นหอมที่มากขึ้นนะครับ โกโก้ราดด้วยซอสช็อกโกแลตด้วยนะครับ ข้างแก้ว 3แก้วที่ไม่ใส่ฝานี้ผมว่าพี่อ้อยน่าจะ ใส่วิปครีมแน่ๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
นมสดสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ
โอ้นมสดสตรอเบอรี่ปั่นโอ้เหมาะมากเลยนะพี่อ้อยกับอากาศ แบบเนี้ย
ปึ๊บ
เขาเรียกว่าสมูทตี้ไหมพี่อ้อย
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะ เพราะว่าจำได้แต่ก่อนนู้นหลายปีผมเคยสั่งพี่อ้อยทานสมูทตี้ไง
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีนะครับ อันนี้เป็นนมสดสตรอเบอรี่ พี่อ้อยมีสตรอเบอรี่ให้ด้วยนะครับ เป็นแบบว่าชิ้นๆมาเลยนะครับ เดี๋ยวหน้าร้อนนี้พี่อ้อยก็จะมีเมนูแนะนำอีกหลายเมนูนะครับ รอติดตามกันดูนะครับ เพราะว่าเห็นพี่อ้อยวางแผนเพิ่มเมนูขึ้นมาอีกมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เมนูนี้พี่อ้อยต้องขออนุญาตนะคะ
ต้องขออนุญาตชิมเนาะเพราะว่าเป็นเมนูผลไม้นะครับ เพื่อรสชาติที่นิ่งนะครับ พี่อ้อยจะสรรหาเมนูมาให้นะครับแต่ละฤดูกาลนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ หน้าร้อนนี้พี่อ้อยก็จะเตรียมแบบว่า เมนูผลไม้ปั่นเยอะๆหน่อยนะครับ โอ้ ผมเกือบทักพี่อ้อยว่าพี่อ้อยจะราดซอสช็อกโกแลตเหรอ
ตลอดอ่ะตากล้องอ่ะ
<laughs> ทุกวันนี้นี่ผมต้องรอพี่อ้อยบีบก่อนว่าข้างในคืออะไรนี่เป็นซอสสตรอเบอรี่นะครับ แก้วนี้มีลูกสตรอเบอรี่วางด้านบนไหมพี่อ้อย
มีจ้ะ
โอ้ วางเป็นเขาเรียกว่าท็อปปิ้งไหม
ใช่ค่ะ
ผมเรียกว่าแปะนะพี่อ้อย <laughs> วางแปะด้านบน
แปะด้านบนนิดนึง
นี่ โอ้โห โอ้โหกลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับแก้วนี้สตรอเบอรี่ กับแก้ว Coffee Cha Cafe นะครับ น่ะมาแล้วนะครับสตรอเบอรี่ โอ้โห สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
นี่อะไรคะ
สตรอเบอรี่นมสดครับปั่น
อืม
โอ้โหแก้วนี้น่าทานมากเลยครับ
แต่พี่อ้อยทำสตรอเบอรี่เลอะมากเลย
เอาสตรอเบอรี่นมสดปั่น
รอสักครู่นะคะ
โอ้โหน่าทานมากเลย
ใช่
3ลูกเลยนะครับพี่อ้อยให้ พี่อ้อยแก้วนี้นี่ผมว่า
สตรอเบอรี่
ผมโดนแน่นอน
นมสดปั่นอันนี้ไม่มีวิปนะจ๊ะ
น่ากินมากนะครับ
อันนี้ไม่วิป แล้วก็ชาเขียวปั่นไม่วิป ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นเมนูเย็นพี่อ้อยจะเลือกใส่ฟอร์มนมนะครับ
อันนี้ฝากพี่ก๊อฟใส่ตู้ ใช่
เดี๋ยวไปใส่แช่ฟรีซให้พี่อ้อยสักครู่นะครับ วิปครีม
อ้าว วิปหมดลูกแก๊สหมดเนี่ย
นี่เท่าไหร่คะ
วิปตะกี้หมดหรือแก๊สหมดพี่อ้อย
ยังไม่ทราบเลยค่ะพี่อ้อยก็ไม่กล้าเปิด
พี่อ้อยเอาตัวสำรองมาเลยเนาะนะครับ
ค่ะมีสำรอง
ดูสิทุกคน น่าทานมากเลยนะครับ ดีหน่อยเนาะพี่อ้อยมีวิปสำรองไว้นะครับเผื่อแบบเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับ
ใช่ค่ะ วันนั้นเกิดแล้วก็เลยซื้อมาสำรองไว้เลย
ที่เรา อ๋อมีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ วันนั้นลูกค้าสั่งวิปครึ่งแก้วไม่แก้ว
นี่อะไรคะ ชาเขียว วิปครีม
ใช่ครับชาเขียววิปครีม
ชาเขียวเย็นเอาชาเขียวปั่นนะ
ชาเขียวปั่นวิปครีมครับ นี่ลูกค้าก็จะชอบยืนมองพี่อ้อยทำเลยนะครับเพราะว่า ดูก่อนชิมดูก่อนกินนี่จะ อร่อยขึ้นนะครับ เสพทางสายตาซะก่อน ใช่ไหมพี่อ้อย <laughs>
30 35 บาทเหรอ แลกตังค์ไหม
ซอยคลินิกหมอจะอยู่ด้านโน้นนะพี่อ้อยนะ
ใช่ค่ะ
เต็มเลย
ถ้ามาฝั่งนี้คือไม่มีร้านหมอคลินิก
อยู่โซน มาทางนี้ต้อง มีแต่ฝั่งร้านพี่อ้อยครับ
หมู่บ้านอย่างเดียวค่ะฝั่งนี้
นี่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นชาเขียวปั่นนะครับ
ที่บ่อยมากเลย
เห็นหน้าตาน่าทานมาก
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นเมนู จากฟู้ดแพนด้าใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับทางศูนย์แว่นตาอันนาการแว่นนะครับได้มาตั้งศูนย์บริการตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ให้กับท่านนะครับ
คาราเมล
อยู่ณที่ทำการไปรษณีย์นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงหรือว่าสายตาของท่าน
บ่มีค่ะ แม่มีวิป ธรรมดา
คาราเมลบ่มีเนี่ย
บ่ค่ะหมดไปเมื่อกี้นี่เป็นวิปผสมเอง
หมายถึงวิปเราเอาคาราเมลด้วยเราก็เอามัน
อ๋อ อัลมอนด์บ่มีค่ะแต่นะคันรสคาราเมลได้อยู่ แอลมอนด์ไม่มี
ชาเขียว
บุกวิป
พี่อ้อยกำลังสับสนกับออเดอร์นี้นะครับ <laughs> เพราะว่าลูกค้าสั่งแบบ เพิ่ม ท็อปปิ้งเยอะ <laughs> เห็นยืนอ่านอยู่นานเลย
ต้องรู้ว่าต้องเก็บรายละเอียด
เอาเป็นช็อกโกแลตวิปก็ได้เด้อ
ได้
อันนี้ บุก วิป อันนี้เอาเลยแม่นบ่ค่ะช็อกโกแลตวิปหรือว่าจะเอาไปส่งลูกค้าแล้วจั่งกลับมาเอา
ของลูกค้า อันนี้ของ ลูกค้า โกโก้เต็มแม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่นเอาไปพร้อมกัน
อ่าน
ช็อกโกแลตนี่พี่จะสั่งกินเอง
นั่นเราจะเอาไปพร้อมกันหรือว่าจะกลับมาเอาโอเค
เอาให้ไปพร้อมกัน เฮ้ย
พอจะบีบ
แก้วเท่าไหร่
เร็ว อันนี้ช็อกโกแลต30เป็น40 บาทค่ะช็อกโกแลตวิป
ถ้าไปพร้อมกันพี่อ้อยจะยังไม่บีบวิปเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววิปจะหด
มันจะแวบ วิปเราผสมเองจะดีมาก
สงสัยพี่อ้อยไม่ได้เติมนะหมดหรือเปล่าขวดนั้น
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องไปดูก่อน ยัง เห็นเขาบอกว่าต้องมีสำรองเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองเนาะ
ใช่
ถ้ามันหมดแล้ว
เห็นพี่อ้อยว่าอยู่ ก็ต้องสำรองไว้เนาะเผื่อแบบ จะได้ไม่ ยังไงล่ะประหยัดเวลาลูกค้าด้วยนะครับเผื่อลูกค้ารอ
แต่วิปทำเองนี่มันดีมากจริงๆด้วย มันไม่ยุบง่าย
นี่เป็นช็อกโกแลตนะครับ
อันนี้ราดคาราเมลแม่นบ่ค่ะ แม่แม่แม่
แก้วช็อกโกแลตเย็นนะครับแต่ราดคาราเมล
อะไรคะย้อย
เป็นสีคล้ายๆกันนะครับ ช็อกโกแลตจะสีแบบ สีน้ำตาลอ่อนนะครับ
โกโก้จะเข้มกว่า
พี่ฟูดเรารอนะครับสั่งทานด้วยเลย โอ้ อันนี้ลูกค้าขอนะครับใช่ไหมพี่อ้อย
น่าจะใช่ค่ะเห็นลูกค้ากดเพิ่ม
กดเพิ่มเป็นผงออเร
ไม่รู้ว่าพี่อ้อยไปเพิ่มออเดอร์อะไรก็
ผงโกโก้ด้านบนนะ
กว่า
เสร็จแล้วโหหน้าตา
แน่นมากกับแก้วนี้
น่าทานเลยนะเนี่ย
อันนี้แล้วก็อันนี้
เสร็จแล้วนะครับออเดอร์จากฝั่งฟู้ดแพนด้าแล้วก็พี่ฟู้ดแพนด้าสั่งกินเองส่วนตัวก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวพี่อ้อยไปทำเมนูต่อเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ